วันนี้อาหาร ไส้กรอกค่ะทุกคนปลาทอด น้ำพริก นรกนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวจ้า แล้วก็ยังมีนี่หอยทอดทุกคนจ๋า โอ้โหนี่อะไรคะไข่นกกระทาจ้าทุกคน ขนมอีกหนึ่งถุง ผักจากสวนจ้ะกินกับน้ำพริก นี่ค่ะทุกคน ราดน้ำจิ้มลงไปเลยจ้ะ ราดไปทั้งถุงเลยเนาะโอเคทุกคนประมาณนี้นะคะ หอยทอด น่ากินมาก ทำงานเสร็จนะคะทุกคนกลับมาถึงบ้าน สวัสดีค่ะนี่ค่ะทุกคนทานหอยทอดด้วยกันจ้ามาจ้า นะทุกคนจ้า ชิมด้วยกันนะจ๊ะนี่ อันนี้ กล่องนี้50 บาทนะคะทุกคนน่ากินมากว่าแต่เราจะกินยังไงจ้ะทุกคนจ้ะ หอยตัวโตมากเลยค่ะ ใช่ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ หิวตาลายนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปทำงานที่บ้านนิบาน่านะคะทุกคนมา ค่ำพอดีเลยจ้ะทุกคนมาชิมด้วยกันจ้ะ รสชาติดีใช้ได้เลยทุกคน อร่อย นี่มาชิมไส้กรอกนะคะทุกคน ไส้กรอกเป็นแบบ มีเปรี้ยวและไม่เปรี้ยวนะคะทุกคนมาชิมดูเนาะ กินกับพริกนะคะ แซ่บ อันนี้เขาแบบเปรี้ยวๆนะทุกคนเราต้องกินกับข้าวเหนียวนะ แซ่บทุกคนเหนียวจิ้มลงไปแบบนี้ โอ้เผ็ด เผ็ด ทุกคนปลา ชิมปลาบ้างนะคะทุกคน ปลาสวายทอด กำลังถ่ายคลิป
เสร็จแล้วเหรอบ้านอ่ะอ่ะกุญแจบ้านหนูลืมเอา
จิ้มลงไป
จิ้มลงอะไรนะทำอะไรบ้างนะ
จิ้มจิ้ม ถ่ายคลิปอยู่
แซ่บบอจ้าแซ่บบอ
แซ่บมากแซ่บมากเลยไส้กรอกโอ้ยมีแต่ข้าวว้าย
กินคำนึงในบอหอยทอดเหรอจ้าจากเจ้าไหนเอ่ย
เจ้าดังจ้ะ ในตลาดจ้ะ50 บาท
อ่ะเบิงเบิงเบิงใส่หอยใส่หอยนี่นี่นี่
โอเค หอยเน้นๆอ่ะชิมดูชิมดูชิมดูชิมชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
ป้าหอยหอย ไปก่อนเด้อ
โอเค แซ่บบ่
อืม
มีแต่ของแซ่บวันนี้
อืม
มาเร็วเพราะอะไรแวะตลาดนี่แหละนี่ตลาดก็มีแต่ของอร่อย
ปลาอุ้ยปลา
นี่ได้ไข่นี่ด้วยไข่นก <laughs> เอาสิหยิบเอานี่ไงในถุงนั่นไง
ขอข้าวเหนียวคำนั้นได้ไหม แม่ไม่บูเอาคำนั้น อันนี้นะจ๊ะดูพุง โอ้ยเล็บงาม เล็บกับพุงปลาไหนเงากว่ากัน
เอาข้าวเหนียวเอานี่ข้าวเหนียว
อืมอืม
ข้าวเหนียวจิ้มจิ้มจิแจ่วไหม
อืมอืม เล็บงาม
โอเคเอา โอเคทุกคนขอตัวไปทานต่อก่อนนะจ๊ะหิวมากเลยจ้ะ